คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนก็เกมนี้นะเป็นเกมเสือหรือ Fortune Tiger นั่นเองนะครับก็มาดูกันว่าเกมนี้จริงๆแล้วก็ เกลือสุดๆเลยนะครับทุกคนแต่ก็โอ้โห แย่ดูนะครับเกมนี้กว่าจะเล่นได้ถอนเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยนะกว่าจะแตกนี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าในช่วงเวลาทุ่มครึ่งหัวค่ำแบบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยทุนห้าร้อยนะครับโห bet ยี่สิบไม่ไหวนะครับเอา สิบแล้วกันโอเค bet สิบก็พอแล้วนะทุนแค่นี้ bet สิบนี่ก็ถือว่า เอ่อหนักอยู่นะ <laughs> โอ้โหมาถึงก็ได้ก้อนทองเลยครับทุกคน เงินรางวัลก้อนโตไปที่สองร้อยหกครับเออมารอบวันนี้วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเจ็ดร้อยแล้วมามาถึงก็ต้องจัดแล้วแหละ bet ยี่สิบเลยเหรอมา auto ไป ไม่ลองไม่รู้นะครับ อือหือเข้าขนาดนี้ หรือว่าเราเริ่ม เออมันเพิ่ม bet ไวไปนะเนี่ย โอ้โหส้ม ถ้าหากได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนผมก็เล่นอยู่ในโทรศัพท์ไม่ได้ในคอมนะ ดอกนี้หนึ่งร้อยครับเออเอา อาจจะวันนี้อาจเอา ทำไมไม่ไปอ่ะ วันนี้อาจจะอันนี้ก็ได้นะ จะแตกก็ได้ยังไงก็แตกก็ได้เอ้าโยนหรือเปล่าหืมหลอกกันเฉย หลอกกันเฉยเลย สี่สิบ โอ้ยใครข้อความอะไรมานักหนาเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเนาะ โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเอาโยนก็ไม่โยนสักทีเกมนี้เป็นเกมที่ผมนะไม่ถูกโฉลกจริงๆนะครับไม่เคยได้ถอนกับเขาเลยถอนก็ถอนได้นิดเดียวจริงๆกำไรนิดหน่อยเองนะ เกมนี้ไม่เคยแตกหนักเลยสำหรับผมนะครับไม่รู้ว่าใครเคยแตกหนักสุดเท่าไหร่นะไหนลองบอกแอดมาบ้างนะครับอยากจะรู้จริงๆนะ คือมันทำไมมันทำออกมาแบบ เกลือขนาดนี้ <laughs> โอ้โห ทะเลที่ว่าเค็มนะฮะ Fortune Tiger เค็มกว่านะครับทุกคน <laughs> อ่ะเหลือสามร้อยแล้วครับโอ้โหเปิดบินวันนี้เปิดหัวเปิดเนตร วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง สองสามวันผ่านมานั่นเปิดหัวได้ดีนะครับเกมแรกของวันแต่วันนี้มาดูกันว่าพี่เสือของเรานะครับ จะทำให้เราได้ถอนหรือเปล่าเออ เตรียมใจมาอยู่แล้วนะครับที่เติมที่แอดเติมมาเนี่ยคือหมดได้นะเพราะว่าเราเรารู้ว่าเราหมดที่เท่าไหร่ก็พอเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนมี limit เนาะโอเคก้อนทองนะครับโอ้โหสองสี่ร้อย กลับมาเท่าทุนจัดไป โอ้โห อัด bet สี่สิบไหมไม่เอาดีกว่ามั้ง มันจะหนักไปนะครับ ช่วงนี้มองเหมือนมีคน คนไม่ค่อยดูแล้วนะ ยังคนน้อยๆลงนะครับทุกคน เหมือนแบบเหงาๆยังไงก็ไม่รู้นะแอดเองก็ช่วยมาดูกันหน่อยนะครับ <laughs> บางทีก็ ภาคเล่นไปเนี่ยพูดไปเนี่ยเหมือนเหมือนพูดใส่กระจกอะ เพราะว่าไม่มีคนดูเหมือนเราดูตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะครับช่วงนี้ ก็ผม ช่องผมโดน งดลงคลิปไป โอ้โหกลับมาอีกทีนึง หายกันหมดเลยครับทุกคนแต่ก็ยังมี เอฟ ซี ที่น่ารักหลายๆคนนะครับยังอยู่นะยังติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมอยู่นะครับ ตอนนี้ สามร้อยห้าสิบสุดท้าย สามร้อยสุดท้าย เปิดเทอร์โบบ้างเออสวยเอ้าตาลาย สี่สิบ เกมนี้อ่ะน่าจะเป็นเอ้ยโยนหรือเปล่า ล้อหลอกกันเฉย น่าจะหมดหมดไหม หมดแน่ๆครับทุกคน ร้อยหนึ่งสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเกือบโยนโอ้โหเรียบร้อย โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนวันนี้บอกแล้วว่าเกมนี้ผมเองไม่รอดจริงๆไม่ถูกโฉลกจริงๆนะครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องแอดเองนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวต้องจัดเอาคืนจนได้นะครับเดี๋ยวไปหาเล่นเกมก่อนนะบายครับ